บ้านหรูที่ฝรั่งเศสของคุณไข่ตุ้มค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาติดตามอีกหนึ่งสาวที่ถูกโฉลกกับบทบาทสาวใช้มากๆค่ะ สาวมินออมไธสงหลายคนที่เป็นแฟนละครทองเนื้อเก้าในเวอร์ชันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คงจะไม่มีใครไม่รู้จักกับตะม่อม สาวผู้ที่มีความใสซื่อ มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวป้อมมัดแกะ เสียงเหน่อเจ้าของวลีฮิตไข่ตุ้ม ผู้ที่สร้างสีสันให้กับละครเรื่องนี้จนกลายเป็นที่พูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ จากบทบาทสาวใช้นี่แหละค่ะ ส่งผลให้เธอเองแจ้งเกิดและโด่งดังมากมาย มีงานติดต่อกัน เจ็ด เรื่อง วันนี้ก็เลยจะขอรวบรวมความแซ่บของสาวมินนะคะ ให้ได้ชมกัน โดยเฉพาะไลฟ์สไตล์ที่เธอชอบเที่ยวทะเลเป็นชีวิตจิตใจ และสวมใส่บิกินี่สุดเซ็กซี่ ตัดกับผิวสีแทน โพสท่าสวยๆ เผ็ดจี๊ด พร้อมกันนี้ต้องบอกว่าบ้านของเธอเองนั้นนะคะ เจ้าตัวบอกเป็นเด็กโคราชบ้านเองนี่แหละ พอเรียนจบม.ปลายที่จังหวัดก็เข้าเรียนป.ตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เอกการแสดงและกำกับการแสดงคณะศิลปกรรม จากนั้นเธอเข้าเรียนป.โทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เลือกเรียนในด้านงานละครเพราะว่ารักงานแสดงทีวี โดยเธอเล่าว่าทองเนื้อเก้านั้นพี่ออฟพงษ์พัฒน์ก็เล่าให้ฟังว่าคือเกิดจากความสนใจที่เล่นจึงเข้าไปแคสติ้งเองเลย รับการชักชวนจากรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยจริงๆคือหนูเล่นละครมาปีหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย จะเล่นของโพลิพัทในเรื่องเธอกับเขาและรักของเรา แล้วก็อีกประมาณสิบเรื่องเลยนะ หลังจากนั้นเจ้าตัวก็มีโอกาสไปแคสติ้งและได้เข้าสู่บทบาท ซึ่งต้องบอกว่าเปลี่ยนผันชีวิตเธอไปอีกอย่างเลยแล้วค่ะ ล่าสุดเราไม่รอช้าจะพาทุกท่านไปเปิดบ้านที่ฝรั่งเศสกัน มองเห็นเป็นปราสาทสวยๆ บ้านหลังนี้เนี่ยต้องบอกสวยจริงๆนะคะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ